สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับวันนี้นัดมีรถ สอง คันนะครับเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ทั้งคู่เลยนะครับรถจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง นะครับข้อสังเกตนะครับง่ายๆนะครับคันนี้จะต่างกันที่ท่อนะครับท่อไอเสียนะครับคันนึงจะเป็นท่อดำนะครับคันนึงก็จะเป็นท่อออกชุบโครเมียมหน่อยนึงนะครับเขาเรียกว่าท่อลั่นทุ่งนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับระบบเดียวกันนะครับเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับตัวนี้เป็น สามสี่ศูนย์แปด นะครับเครื่องยนต์เป็นสามสูบโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับรถเหมาะสำหรับงานนะครับไร่นาสวนผสมนะครับตัวนี้นะครับไปเบาแรงเราได้สบายๆเลยนะครับราคาทั้งสองคันนี้เข้าเท่ากันครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเราส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกไปช่างน้อยรีวิวก่อนนะครับคันแรกนะครับแล้วก็ถึงมาดูสภาพใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยางนะครับคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับอุปกรณ์ได้ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับจดทะเบียนปีห้าหนึ่ง นะครับ เสียงแน่นๆนะครับลั่นๆนะครับ ใบมีดเร็วนะครับ ระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ สองเพลานะครับโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับตัวนี้ก็ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับรถคันนี้นะครับก็มีการตรวจเช็คปรับสภาพนะครับเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนยางใหม่นะครับเปลี่ยนสลักใบมีดดันดินใหม่นะครับอ่าได้อุปกรณ์ดันดินหน้านะครับแล้วก็เป็นผานห้าด้านท้ายนะครับ อ่าเครื่องแน่นๆนะครับ ยางเต็มๆครับ ผานไม่ได้ตั้งไว้นะครับก็อาจจะเป๋นิดนึงนะครับฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับอ่า ก็จะถอยมาครับอ่าถอยสังเกตว่ามันจะถอยช้าครับมันจะไม่ balance กับรอบที่มันเร็วไปเกียร์เดินหน้ามันก็จะเร็วครับอ่าเวลาถอยมันก็จะช้าครับอ่าอันนี้ช่างน้อยก็ไถใน เกียร์ high นะครับในเกียร์ high นะครับคือฝากไว้ที่เกียร์สอง high นะครับ นี่ตรงนี้ก็ดันดินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แรงกำลังแรงอัดดีมากๆนะครับ เสียงแน่นๆนะครับทั้งสองคันนะครับ ท่อนะครับก็พ่นสีมาก็ควันออกท่อนะครับดันต่อหน่อย แป๊บไฮดรอลิกด้านล่างด้านข้างนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราถึงไปดูนะครับสภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะลองระบบโฟร์วินนะครับ อ่านะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ คือเป็นการ change เกียร์นะครับการทดสอบระบบเกียร์นะครับว่าเข้าทุกเกียร์หรือเปล่านะครับก็สี่ถอยกลับมานะครับ สวยๆนะครับ สวยๆทั้งสองคันนะครับ รถเช็คระบบพร้อมใช้นะครับ สามารถจัดส่งได้เลยนะครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ อ่า การันตีนะครับ ไม่ต้องดูรถก็ได้ครับ เพราะว่ารถเราเช็คพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าระบบเราเก็บงานให้ทั้งหมดแล้ว <coughs> ช่างน้อย พื้นที่ก็แฉะนิดนึงนะครับ มาดูผานก่อนนะครับ ผานได้เป็นผานห้าใบนะครับ <coughs> ท้ายนะครับ เอาวิดีโอเต็มๆนะครับ หาเร่งเครื่องหน่อย อ่ะขอระบบไฟหน่อย อ่าระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์นะครับ นะครับ ระบบเช็คให้เรียบร้อยนะครับ กระทะล้อไม่มีแตกนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ยาง สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่นะครับ อ่า ขอบยี่สิบสี่นะครับ ยางหน้าเป็นยางแปดขีดสิบหกนะครับ ยางใหม่ๆนะครับ ทั้งสี่เส้น สลักคันหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ สลักคันหน้าเปลี่ยนใหม่ อ่ะ ยกลูกปืนล้อหน้าหน่อยครับ ท่อนคลัตช์นะครับ นะครับ ก็ยังไม่มีรอยตัดท่อนนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อยสาม ชั่วโมงนะครับ สองพันสองร้อยสาม ชั่วโมงนะครับ control นะครับ ห้องโดยสารนะครับ แผ่นหลังคาครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่า โฟกัสไปที่แผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย หลังเครื่องมือครบ นะครับ ท่อนี้ก็จะเป็นพักนอกนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ อ่า แบตเตอรี่ใหม่ กรองอากาศใหม่นะครับ ดูน้ำหม้อน้ำก่อนนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ อ่ะ ขอดูเครื่องหน่อย นะครับ เครื่องไม่มีไอออกระบายนะครับ อ่า เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ อ่ะ ช่างน้อยโยกลูกปืนล้อหน้าฝั่งนี้ แน่นๆนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ อ่า รถจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สามสิบสี่ แรงม้า โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใครเร็วใครได้เนาะ ตัวนี้นะ อ่ะ อีกหนึ่งคันนะครับ สามสิบสี่ แรงเหมือนกันนะครับ อ่ะ ช่างน้อย ไปเลย จวดนะครับ เป็นคันที่สองนะครับ ตัวนี้ก็หน้าใบดันนะครับ เต็มๆนะครับ เสียงท่อจะต่างกันนิดนึงนะครับ ใบมีดเร็วนะครับคันนี้นะครับ ยางเต็มๆทั้งสี่เส้นเหมือนกันนะครับ ยางก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ หางเร็วนะครับ พวงมาลัยเบานะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ สองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อ ช่างน้อย โฟวิน เอาโฟวินขึ้นหน่อย อ่า สับโฟนะครับ ฝากไว้ที่เกียร์สอง high นะครับ ในการทำงานนะครับของรถพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามหกสี่เจ็ด นะครับ ก็เกียร์ที่ใช้ฝากก็จะเป็นเกียร์สอง high นะครับ อ่า ในการทำงานนะครับ เสียงเครื่องเสียง แน่นมากๆนะครับ ตัวนี้ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับอ่ายกหูนะครับโทรสั่งจองได้เลยนะครับหรือว่าไม่มั่นใจนะครับก็นัดเข้ามาดูรถนะครับก่อนจะเข้ามาดูรถนะครับให้โทรนัดก่อนนะครับเผื่อรถไม่อยู่นะครับเผื่อติดจองออนไลน์นะครับเพราะช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี ติดตามกันแล้วเขารถก็ออกเร็วมากนะครับตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรถเข้าใหม่สองคันนะครับมารีวิวช่วงบ่ายๆนะครับฝนตกใหม่ๆนะครับปรับสภาพทำสีแล้วทั้งสองคันนะครับราคาเดียวกัน สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับรถปีห้าหนึ่งทั้งคู่ จะถอยช้าหน่อยนะครับรถสามสูบนะครับ ไปตัดหญ้าก็ได้นะครับไถนาก็ได้นะครับอ่า ลุยสวนลงหล่มสบายๆนะครับอ่า ถ้าสนใจคันไหนก็เลือกได้เลยนะครับตอนนี้นะครับมีสองคันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมีตัวสามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ อ่าทีนี้ก็จะเป็นการชนตอนะครับ ยางสวยๆนะครับยางใหม่ๆเลยครับรถ ชุดนี้นะครับยางมาใหม่ๆเลยนะครับ อ่าคันไหนก็ได้นะครับรถปีเดียวกันนะครับสภาพ ใกล้เคียงกันเลยนะครับอ่าผมให้สภาพนะครับทั้งสองคันนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นนะครับผมไม่กล้าให้ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถพวกนี้นะครับไม่กล้าให้ให้ถึงประมาณนั้นนะครับเพราะรถสิบปีเนี่ยผ่านการใช้งานมาก็เยอะนะครับผ่านการใช้งานมาก็เยอะพวกเฟืองเกียร์อะไรต่างๆนะครับคุณต้องเข้าใจว่ามันมีส่วนสึกหรอนะครับอ่านะครับคือรถเราที่ออกไปทุกคันนะครับสามารถใช้งานนะครับการทำงานได้ทุกระบบแต่ก็ยังยืนอยู่ในคำว่าสภาพของมือสองนะครับเพราะรถพวกนี้นะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับเราการันตีว่าเครื่องเกียร์นะครับเราดีพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับคืออันนี้คือคำยืนยันจากลูกค้าแล้วก็เราเก็บเงินที่หน้าหน้าบ้านอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งจองออนไลน์หรือว่ามามัดจำที่หน้าร้านก็มัดจำแค่หมื่นเดียวนะครับมัดจำแค่หมื่นเดียวในระยะที่ไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับเรามัดจำแค่หมื่นเดียวส่วนถ้าเกินสามร้อยกิโลมัดจำสองหมื่นนะครับตอนนี้นะครับ มาดูนะครับสภาพรอบคันนะครับได้ผานห้าเหมือนกันเอาหางลงหน่อย อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยคัดอ่ะตัวตัวนี้ได้ผานหกนะครับต่างกันตัวนี้ได้ผานหกนะครับใบสวยๆทั้งหกลูก เอาท้ายเต็มนะครับ อ่ะปั่นท้ายหน่อยหูช้างนะครับ ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแขนหลังสลัดโซ่ข้างนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแผ่นหลังคานะครับเปลี่ยนใหม่เหมือนกันขอไฟหน่อยน้อยขอระบบไฟก่อนแล้ว อ่าไฟเลี้ยว นะครับอ่าไฟเลี้ยวข้างนี้ไม่ติดสงสัยสายขาดนะครับอ่าไฟไฟท้ายไฟสปอตไลท์หน่อย อ่า เปิดไฟแล้วบ่ เปิดไฟแล้วบ่ อ่าติดจะไฟหนาไฟถ่ายติดแล้วเรียบร้อย นะครับไฟเลี้ยวข้างซ้ายไม่ติดนะครับคันนี้เดี๋ยวไล่ให้ นะครับยางสวยๆนะครับ สภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างหน้าข้างหลังนะครับโยกล้อหน่อยเร็ว คลัตช์นะครับยังไม่ตัดท่อนนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับคันนี้ได้ control ใหม่ด้วยนะครับ control ใบมีดใหม่นะครับใบมีดมันก็เร็ว นะครับแบตก็ใหม่ๆนะครับเป็นของ จี เอส นะครับ อ่ะโยก แน่น ขอดูเครื่องยนต์หน่อย แน่นมากๆนะครับ สมบูรณ์นะครับทั้งสองคันนี้นะครับของเหลวเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับสภาพคือ พร้อมส่งพร้อมขายนะครับ สามสิบสี่แรงนะครับ โฟวินนะครับสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับตัวนี้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาชมคลิปคลิปนี้นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยเด้อขอบคุณครับ